เราเดินมาจากข้างบนนู้น สวยงามมากนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคน มันก็จะเป็นทางที่แบบ ลำบากมากนะคะ ลงลำบากมากนะคะ เราลงมาจากตรงนู้น แล้วเราก็จะลงต่อนะคะทุกคน เด็กๆเขาก็จะเก่งนะคะถีบจักรยานกันคนแก่ก็จะเดินว่า ป้าเหล่ก็ถีบได้แต่ พี่นีถีบไม่ได้นะคะ นะคะ ทางมันก็จะชันอย่างนี้นะคะ ลงยากมากค่ะ จะลงยากมากเมื่อกี้เราขึ้นกระบินมานะคะ แต่เราก็จะเดินลง ที่เวเบียนะคะ เวเบีย ทางลงมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะจะยากเย็นหน่อย มาดูธรรมชาติ ที่นี่ก็จะเดินลำบากหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวด้วย กินข้าวด้วย ก็จะเป็นหน้าที่ของการตายค่ะ ตายแล้ว สวยค่ะสวยงามมากนะคะ ดูนะคะดู การลงนะคะ โอ้โห ถ้าเราวางเท้าไม่ดีเราก็จะลื่นนะคะ <laughs> มาค่ะทุกคน ตามพี่นีมานะคะวันนี้พี่นีจะพา เดินเขาที่เวเบียนะคะ มีคนเขาก็มา เล่น เมื่อกี้เราก็ขี่กระบินมา เด็กๆก็จะเก่งกันมากนะก็จะขับขี่จักรยานนะ ว้าว c'est magnifique c'est joli ฮะชูเหรอ Tu veux je faire quelques photos toi?
J'attends un vélo, non.
สวยงามมากนะคะบรรยากาศของเวเบียนะคะ ภูเขานะคะเราก็เดินมาจากตรงนู้นนู้นนู้นนะคะ แล้วเราก็ จะลงนะคะ
Ah, oh là là.
ลงอันนี้คือจะมีจักรยานผ่านนะคะเราจะมาให้ดู อ้าวดูนะคะดูนะคะ ว้าว Magnifique. ดูฟาร์มเก่งนะคะ เก่งของ มันจะเป็นหลุมนะ เห็นไหม เป็นหลุมนะ ว้าว เก่งมากนะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะทุกคน ตลอดหนทางพี่ณีก็จะเดินลงไปอย่างนี้นะคะ สวยมากค่ะ บรรยากาศนะคะ ของภูเขา Verbier นะคะทุกคน